ดาวตก Meteor เกิดขึ้นได้อย่างไร Fireball หรืออุกกาบาตที่ตกขึ้นมาดังที่เป็นข่าวเนี่ย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของดาวตกชนิดระเบิดหรือว่า Fireball นะครับ เออก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลาประมาณ หกโมงครึ่งช่วงเย็นนะ มีคนเห็นดวงไฟสว่างสีเขียวเคลื่อนที่ผ่านบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วเกิดเสียงดัง เห็นหลายจังหวัดในภาคเหนือเนาะ เอ่อ อันนี้ก็คือจากเว็บไซต์ของสมาคมดาราศาสตร์ไทยนะครับ ก็ได้รีวิวไว้ว่ายังไงบ้าง เอ่อ ปกติเนี่ยเขาเขารีวิวว่าน่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Fireball ก็จะต้องให้รู้จักคำศัพท์ดังต่อไปนี้นะ จากเว็บไซต์ของ NASA นะ Meteor Meteorite Fireball ก็คือ Meteor ก็คือแปลว่าดาวตกนะครับ เอ่อ แล้วก็จะมีคำว่า Meteorite Meteoroid Meteoroid คือเขาหมายถึงพวก เอ่อ วัตถุ พวกแบบวัตถุท้องฟ้าดาวตกที่ยังไม่ได้ตกลงมาบนโลกเนาะ เอ่อ ก็เป็นเศษหินเศษอะไรอยู่บนลอยอยู่บนอวกาศเรียกว่า Meteoroid เอ่อ แยกกับ Asteroid ที่เป็นดาวเคราะห์น้อยอย่างไร คำตอบคือดาวเคราะห์น้อยจะใหญ่กว่ามากครับ Meteoroid จะขนาดเล็กกว่า อันต่อมาคือ Meteor Meteor ก็คือแปลว่าดาวตก เอ่อ หรือว่าคนไทยอาจจะเรียกเป็นผีพุ่งใต้เนาะ ก็คือดาวตกเนี่ยก็คือจะเห็นเป็น เอ่อ ดาวตกลงมาจากท้องฟ้าฟึบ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 ซึ่งจริงๆแล้วเขาเรียก shooting star เนี่ย Meteor คือเกิดจากการ Meteor เนี่ยเกิดจากการที่ก้อนหิน meteoroids เนี่ยพอเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยมันก็จะเผาไหม้แล้วก็ส่องสว่างวาบบางทีก็จะเผาไหม้แล้วก็หมดไปเนาะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า meteoroids เอ่อตกลงมาเห็นเป็นดาวตกเรียก meteor แล้วก็ตกลงสู่พื้นโลกเหลือเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งที่เหลืออยู่เรียก meteorite นะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปคำศัพท์ เอ่อทีนี้คำว่า fire fireball นี่คืออะไร fireball ก็คือแปลว่าเป็นดาวตกที่ความสว่างอันดับความสว่างประมาณลบสี่หรือว่าสว่างมากกว่านี้นะครับ เออก็คืออันดับจะเป็นลบสี่ลบห้าขึ้นไปสว่างมากๆจ้าๆเห็นได้ตอนกลางวันก็ได้นะครับ หรือว่าสว่าง หรืออาจจะได้ยินเสียงก็ได้นะ ถ้าเกิดมันสว่างแล้วส่งเสียงดังมากๆ เอ่อสำหรับฝนดาวตกเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าถ้ามีแบบระเบิดแบบที่ภาคเหนือได้ยินเนี่ย เราอาจจะเรียกว่าโบไลท์หรือว่าเป็นดาวตกชนิดระเบิดนะ พอดีอันนี้เราก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์โดยตรงก็สันนิษฐานว่าไอเหตุการณ์ดวงไฟสว่างสีเขียวที่ตกอย่างรวดเร็วเนี่ยก็น่าจะเป็นโบไลท์นี่แหละ หรือว่าน่าจะเป็น fireball เนาะหรือว่าดาวตกนั่นเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก้อนหินนี้จะไปตกตรงไหนเนี่ยก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเนาะอาจจะเผาไหม้ไปหมดแล้วก็ได้เอ่อฝนฝนดาวตกเนี่ยก็จะมีคำศัพท์หนึ่งฝนดาวตกหรือ meteor shower ก็คือ meteor แต่ละแต่ละดวงแต่ละดวงตกลงกันเป็นเยอะๆมากๆเลยฝนดาวตกหรือ meteor shower เนี่ยก็คือมักจะเกิดจากการที่โลกไปโคจรพาดผ่านไอ้ตรงแถบ meteorite ที่มันเป็นแถบของมันเนี่ยเยอะๆ แล้วไม่แถบ meteorite มันเกิดจากอะไรล่ะ ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากดาวหางครับ ทิ้งฝุ่นไว้ในบริเวณนั้น แล้วก็ทำแล้วก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฝนดาวตก นั่นเองก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องดาวดาวตกฝนดาวตกประมาณนี้สะเก็ดดาวเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เกิดจากซากการก่อตัวของระบบสุริยะแล้วก็รวมตัวกัน ภาพนี้เป็นภาพจากเอ่อนาซานะครับ ก็คือเป็นฝนดาวตก เอ่อเปอร์ซีอัสนะ แล้วก็เป็นลูกไฟสีขาวๆเนี่ยตกลงมาสู่พื้นโลก อันนี้ก็คือ ลักษณะของเอ่อฝนดาวตกเมื่อมองจากบน เอ่อสถานีอวกาศ แต่ทีนี้ถ้ามองจากพื้นโลกก็เห็นเป็นเหมือนดาวตกนั่นแหละครับ เอาละทีนี้ใครต้องการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็มาอ่านในเว็บไซต์ตรงนี้อีกทีแล้วกัน อันนี้เราจะไปเปิดเว็บไซต์ของทาง NASA นะครับ เขาก็มีรีวิวเป็นภาษาอังกฤษไว้เหมือนกัน อันนี้เราก็จะมารีวิวให้ทุกๆคนดูกัน เอ่อปกติก็จะมี meteorite อะไรต่างๆ meteor ตามคำศัพท์นะ แล้วก็ meteor shower ทีนี้ตารางเรื่องของฝนดาวตกก็เคยกล่าวในคลิปก่อนๆแล้วนะคะว่ามีฝนดาวตกอะไรบ้าง ซึ่งในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะได้ดูฝนดาวตกเจมินิดเป็นหลักนะครับ ฝนดาวตกอื่นเนี่ยเกิดอาจจะเกิดไม่เยอะ เกิดในช่วงฤดูฝนนะ สังเกตได้ยากนะครับ แล้วก็เข้าอันนี้คลิปนี้ไอคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องของการตามหา หินอุกกาบาตอะไรนะครับ ซึ่งอ่ะถ้าเกิดใครสนใจลองมาเปิดดูอีกทีหนึ่งในในเว็บนี้อีกที แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าฝนดาวตกก็ไม่ได้ทำให้เกิดหินอุกกาบาตอะไรเต็มไปหมดที่เราให้เราเก็บได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเผาไหม้ไปหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติม ต่างๆ แล้วแน่นอกจากโลก ดาวอังคาร ดาวเคราะห์ดวงอื่นเขาก็มีสิทธิ์จะเกิดดาวตก ฝนดาวตก หรือว่า อุกกาบาตอะไรตกลงมาพื้นพื้นดาวได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ทีนี้เราจะพาไปดูรูปภาพกันดีกว่า แกลเลอรี่นะ อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นภาพ เอ่อ ซาก ซากหลุมที่เกิดจากอุกกาบาตเนาะ อย่างเช่น ภาพซากหลุมอุกกาบาต Meteor Crater ที่ อาริโซนา ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็ก็จะมีหินอุกกาบาตต่างๆ หรือว่าจะเป็นภาพฝนดาวตกต่างๆนะครับ อย่างเช่นภาพ ภาพนี้นะ ฝนดาวตก Perseid นะครับ ก็จะเป็นดาวตกแบบนี้ แล้วก็จะมีภาพสวยๆอย่างอื่นอีก ก็ลองมาติดตามดูกันได้นะ ส่วนใหญ่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะถ่ายฝนดาวตก Perseus เป็นหลักนะครับ โอเค ทีนี้สำหรับประเทศไทยเนี่ย มีฝนดาวตกไหม ก็ตอบก็ตอบเลยว่ามีสามารถสังเกตในในฝนดาวตกคนคู่ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ และอุกกาบาตในประเทศไทยเนี่ยมีไหม ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะครับ ไปชมกันเลย ครับสำหรับประเทศไทยก็มีฝนดาวตก มีดาวตก แล้วก็มีอุกกาบาตที่เคยเก็บได้ในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ อันนี้จากเว็บไซต์จากสมาคมดาราศาสตร์ไทยเนี่ยรีวิวไว้เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เดี๋ยวลองมาลองอ่านบทความย้อนหลังดูนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไฟหรือว่า fireball ลักษณะของ เอ่อฝนดาวตก ที่ตกลงมาเป็นดวงเห็นชัดๆ ก็คล้ายๆกับครั้งนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือภาพหลุมอุกกาบาตที่อาริโซนาอย่างที่กล่าวไป สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็เคยมีฝนดาว ตกมีอุกกาบาตตกลงมาบนพื้นโลก เอ่อเท่าที่มีบันทึกไว้ก็จะมีประมาณราวๆ สามสี่ ครั้งแล้วนะครับ เอ่อครั้งที่หนึ่งก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนครปฐมนะ เอ่อตกผ่านหลังคายุ้งข้าวซะงั้นที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครปฐม เป็นอุกกาบาตแล้วก็ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นครั้งแรก ครั้งที่สองก็คือจะเป็นอุกกาบาตเชียงคานที่จังหวัดเลยนะ เมื่อประมาณ เอ่อ สิบเจ็ด สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ จังหวัดเลยครับ เอาละ ทีนี้ก็จะมีครั้งที่สามก็จะเป็น เอ่อ บ้านร่องดูนะ ก็จะเป็นบริเวณ เอ่อ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ อันนี้ก็จะเคยมีฝนดาวตกตกมาแล้ว เอ่อ นอกเหนือจากนั้นก็ในปี ห้าสอง นะ เขาก็จะมีบอกว่ามี อุกกาบาตตกลงมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เอ่อ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คงมีตกมาเรื่อยๆแหละครับ แล้วก็ เอ่อ ถามว่าจะมีเจอในอนาคตจะเจอเพิ่มไหม ก็คงมีเพิ่มแหละ แต่จะไปตกที่ไหนเนี่ย ก็อารมณ์ ก็คงเหมือนกับการถูกรางวัลที่หนึ่งแหละครับ มันเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลย ที่เราจะอุกกาบาตตกใส่หัวแล้วครับ โอเค
ก็หวังว่าทุกๆคนจะทำให้เข้าใจเรื่องของฝนดาวตก ดาวตก Meteor อุกกาบาต คำศัพท์เหล่านี้มากขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามกันมาจนกระทั่งถึง สองพัน Subscribers ใน YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ